สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกรครับ ดวงรายปักษ์ครับ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ ช่วงนี้ คือดวงอะดีนะ แต่มันรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ ถูกไหมลัคนามังกรเนี่ย แล้วก็อยู่ๆจะสังเกตไหมจะไปสัมผัสเจอเรื่องเก่าๆ เจอเรื่องอดีตที่ผ่านมาอยู่ๆก็นึกถึงทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี เออคือเป็นจังหวะเหมือนคิดมาก มันเป็นจังหวะเหมือนกับ reset อะชาวลัคนาราศีมังกร อันนี้มันเป็นข้อที่ดีมันนะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเนี่ย เรื่องดีแล้วก็เก็บมาไว้เป็นกำลังใจถูกไหมเรื่องไม่ดีเราก็เออพิจารณาสิ ผิดพลาดตรงไหน บางทีมันมาเป็นรูปแบบฝัน เคยฝันถึงเหตุการณ์ในอดีต คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยในวัยเด็กหรือในวัยนานๆสิบปีที่แล้วยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเหตุการณ์ฝังใจ นะจะกลับมาอยู่ๆก็นึกขึ้นได้ อยู่ๆก็นึกขึ้นมาแล้วก็คิด เนี่ยเขาเรียกว่ามันมีเรื่องเทพสังหรณ์เทวดาดลใจ นั่นก็เพราะพระเกศนั้นไซไปเจอกับดาวพฤหัสนี่เอง ใช่ไหมชาวลัคนาราศีมังกร นะ คิดเรื่องเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆการเดินทางหรือเพื่อนฝูงสังคม หรือบางทีก็จะเป็นการพบเจอกับเพื่อนเก่า คนที่รู้จักกันเพื่อนสมัยเรียนสมัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยไม่ได้เจอกันนานๆเออกลับมาได้เจอกลับมาได้ทักทายพูดคุยคือไม่ได้มีปัญหากันนะหมายถึงว่าเออมันธุระแต่ละคนและช่วงโควิดมันก็ไม่ได้นัดรวมตัว เลี้ยงลงเลี้ยงรุ่นอะไรไม่ค่อยได้เจอกันเลยอย่างเงี้ย ก็มันจะมีจังหวะโอกาสดีๆที่ได้เอออยู่ๆก็ทักมาคุยมาเดี๋ยวก็จะมีการนัดเจอพูดคุยสังคม เพราะลัคนาราศีมังกรเกณฑ์ในปีนี้จะเป็นเกณฑ์ของท่านที่จะต้องมีชื่อเสียง หรือมีลักษณะของการติดต่อผู้คนหมู่มาก นะครับดาวพฤหัสกับดาวเกตอยู่ด้วยกันและดาวพฤหัสนั้นก็เป็นดาวเกษตรอยู่ในภพสหัชชะเพื่อนฝูงจะได้เจอเพื่อนฝูงจะได้เจอสังคมคนหมู่มากเจอคนดีๆมีความรู้ เข้ามาช่วยส่งเสริม นะและช่วงนี้พอดาวเกตดาวพฤหัสอ่ะบางทีอ่ะมันก็มาในรูปแบบความฝัน นอนเนาะฝันอยู่อ่ะฝันบางทีฝันไม่ใช่ฝันแบบเรื่องที่จับใจความไม่ได้นะฝันเรื่องเก่าเลยฝันเรื่องเดิมฝันซ้ำเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วสมัยเด็กๆสมัยวัยรุ่นคือเรื่องเก่าๆอ่ะ น่ะเป็นกันไหมนะเป็นก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ เพราะหนึ่งอ่ะดาวเกต รวมตัวดาวพฤหัสนะและดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะไงกัมมะมันก็แปลว่าเก่าได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นมหาอุดมรณะเป็นมหาอุด ใช่ไหมมรณะในความหมายมันก็ไม่ดีแต่มรณะเนี่ยมันก็หมายถึง โลกที่มันอีกโลกหนึ่งอะซับซ้อน อ่ามันเหมือนกับมิติเข้าใจไหมเหมือนเมื่อมิติตอนเนี้ยมิตดาวที่เป็นตัวแทนของมรณะความเป็นความตาย เอ่อเรื่องลี้ลับมิติอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีกำลังแรงเป็นมหาอุด มีกำลังแรงนะฉะนั้นก็ แล้วก็เข้าเรือนพันธุก็เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรต่างๆนานาฉะนั้นก็มีโอกาสจังหวะเนี้ยคิดเรื่องเก่า หรือบางท่านเนี่ยอยู่ๆก็นึกขึ้นมาไม่อาจจะไม่ใช่ความฝันแต่นึกขึ้นมาทบทวน แล้วมันก็เขาเรียกว่ามีอารมณ์มีความร่วมรู้สึกกับเหตุการณ์นั้นขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือเรื่องที่ผิดพลาดเสียใจเป็นไปได้ทั้งนั้นก็เอาเป็นว่าเรื่องที่ไม่ดีเราก็ ทบทวนเนาะเอามาเป็นประสบการณ์ว่าครั้งนั้นเราพลาดเพราะอะไรเราเป็นเด็ก เนี่ยเราเป็นเด็กเรายังไม่รู้ ตอนนั้นมันคิดไม่ทันมันผิดพลาดมันทำอะไรเสียหายนะการตัดสินใจผิดหรืออะไรเงี้ยอันนี้กรณีที่แบบคิดถึงความผิดพลาดก็เอากลับมาทบทวน ส่วนเรื่องที่เคยเกิดขึ้นและเป็นเรื่องน่ายินดีอยู่ๆก็นึกได้เอ้ยเราเป็นคนที่เคยมีความสำเร็จมาก่อน นะเราเคยเป็นคนที่เฮ้ยเราก็เคยสอบได้ที่หนึ่งนี่ว่าอยู่ๆก็นึกขึ้นมาแบบนี้อ่าแบบนี้ก็เอามาเป็นกำลังใจในยามที่เบื่อเซ็งท้อถอยได้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะ ไม่ไม่ให้ดูดวงอย่างเดียวจะเป็นไลฟ์โค้ชไปทุกวันแล้วนะ <laughs> เอามากลับที่ดวงนะคือมันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยมาถามดูนะมาถามดูว่ามังกรเป็นกันไหมนะเพราะตำแหน่งดาวเนี่ยมันมันบอกเหตุแบบนี้นะครับ อ่ะ ดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ไม่ต้องกลัวครับแข็งแรงมั่นคงเป็นเกษตราธิบดี คำว่าดาวเสาร์แข็งแรงนะหมายถึงว่ามีความอดทนไง ข้อดี รอบคอบหนักแน่นมุ่งมั่นตั้งใจข้อเสียมันก็มีช้า <laughs> นะช้าทำอะไรก็โอ้โหมัน คือไม่ใช่ว่า action ไม่ไวนะ action นะไว แต่ลงมือทำจริงๆเนี่ย มันมันมันยังช้าอยู่ หรือบางครั้งทำอะไรไวไปก็ผิดพลาดเออมันก็แปลกเหมือนกันงั้นมังกรเนี่ยก็ มุ่งมั่นตั้งใจ keep ความรู้สึกนี้ไว้ อยากจะทำอะไรอยากประสบผลสำเร็จอยากจะมีเงินมีทองอยากจะซื้อบ้านซื้อรถอยากจะอะไรเนี่ย keep ความรู้สึกนี้ไว้แต่ก็นั่นแหละก็รอจังหวะรอโอกาส ถามว่าดวงดีไหมปีนี้ดีครับ ดาวการเงินคือพระราหูพระราหู มีตำแหน่งเป็นอัมพุองเกณฑ์อ่ะอุดมเกณฑ์โทษทีอัมพุอุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามากสวยงามนะครับ อัมพุคือภุมโมชีโวโสโรและโสราพันธุแลปุตตาแลสุภาว่าสำคัญราหูเข้าสู่เรือนพันธุได้ตำแหน่งพันอัมพุอุดมเกณฑ์นั่นก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและราหูก็คือดาวการเงิน ดาวการเงินแต่ช่วงนี้มันยังไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่าพระอาทิตย์เขามาอยู่ด้วยพระอาทิตย์มาจากไหนอะมรณะไงมีเรื่องให้ต้องจ่ายมีเรื่องให้ต้องเสีย แล้วอาทิตย์กับราหูเป็นคู่พิฆาต นะคู่คราดในดวงชะตานะราหูอาทิตย์พอจันทร์เข้ามาร่วมด้วยมันเกิดอุปราคาขึ้นทั้งจันทรุปราคาและสุริยุปราคาเนี่ยนะตำแหน่งดาวมันยังขัดแย้งหรืออะไรกันอยู่แต่ทิศทางทางการเงินดีแล้วครับสำหรับชาวมังกรไม่ต้องกลัวเพราะพระราหูจะอยู่ไปอีกสิบแปดเดือน นะอยู่อีกสิบแปดเดือนปีหกเจ็ดนู่นน่ะถึงจะขยับนะกลางปีหกเจ็ดถึงจะขยับฉะนั้น ก็เป็นจังหวะที่ดีเรื่องการเงินนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคนะแล้วเดี๋ยวปีหกหกอ่ะดาวเสาร์เข้าไปเสริมอีกเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะยังอีกไกลแต่มันเริ่มดีแล้ว แต่ไฮไลท์ใกล้ๆก็คือดาวพฤหัสบดีครับเป็นเกษตราธิบดีพฤหัสครองสองเรือนเรือนแรกคือสหัชชะเพื่อนฝูงสังคม ชื่อเสียง สองก็คือวินาศเนี่ยนะภพวินาศที่ราศีธนูนะภพสหัชชะที่ราศีมีนพฤหัสเป็นเจ้าของบ้านสองหลังเมื่อพฤหัสเขาเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งหลังการแสดงผลก็ไปแสดงผลในเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงโด่งดังและถามว่าวินาศเป็นด้วยไหมเป็นด้วยนะเขาจะดึงสองเรื่องราวเนี่ยเข้าไปเกี่ยวพันกัน วินาศก็แปลว่าอันหนึ่งเสียหายฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะ ดังแต่ดราม่านะเข้าใจไหม นี่นี่ก็เริ่มโดนแล้วนะ <laughs> นี่นี่ก็เริ่มโดนแล้วนะไม่ได้ไม่คิดว่าตัวเองดังนะแต่ก็เริ่มมีแล้วเริ่มมี นะเอาไป นะเอาไปพูดในกลุ่มนู่นนั่นนี่นะว่ากันไปนะก็ โอเคมันก็ต้องยอมรับสภาพเป็นไปตามนี้นะครับ เสียหายนะหนึ่งสองอะไรสอง วินาศเนี่ยแปลว่าลับหลัง ซ่อน นะซ่อนสาม คาดไม่ถึง เอาความหมายมารวมกันสิ หนึ่งมีชื่อเสียง สังคมคนหมู่มากเพื่อนฝูงรู้จักมากหน้าหลายตา อาจจะไม่ใช่ถึงขั้นเป็นดาราดังนะเข้าใจไหมเพราะมังกรชอบเก็บตัวชอบไม่ชอบวุ่นวาย แต่หมายถึงว่าอย่างน้อยมีชื่อเสียงในสิ่งที่ท่านทำครับ ทำงานบริษัทท่านก็อาจจะได้มีชื่อเสียงว่าโอ้พนักงานคนนี้เก่ง ได้โปรโมทก็ดีในเรื่องของหน้าที่ตำแหน่งการงานด้วยทำงานราชการอ่าก็ได้โปรโมทจากเจ้านาย นะ อาจจะเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนเป็นวิทยากรนะใช่ไหมข้าราชการส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้จะแต่งตั้งอะไรให้เป็นวิทยากร <laughs> เสริมความรู้อาว่ากันไปเดินสายให้ความรู้เนี่ยความถนัดของเราไงเป็นลักษณะนี้นะครับ ชื่อเสียงได้ เนี่ยและคำว่าวินาศมันก็แปลว่าคาดไม่ถึงด้วยอยู่ๆมันมีโอกาสขึ้นมาใช่ไหมโดนเหมือนกับโดนถีบขึ้นเวทีอะอารมณ์ประมาณนี้ชาวลัคนามังกรก็ต้องเตรียมตัว นะข้อดีมันมีครับ แต่ข้อเสียนิดเดียวระมัดระวังอย่างที่บอกอะ ขึ้นไปก็ต้องมีคนอิจฉา มันมี ลับหลังไงวินาศแปลว่าลับหลัง มันก็ต้องมีบ้างก็บ้า ว่ากันไปข้อดีมันมีเยอะกว่าทำใจนะครับชาวลัคนาราศีมังกร นะ ดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้าสู่ราศีมีนเช่นเดียวกันเป็นมหาอุด การงานเป็นมหาอุด งานใหญ่ และเกี่ยวพันกับเห็นไหมเกี่ยวพันกับเรื่องของชื่อเสียงเกี่ยวพันของกับการได้รับการโปรโมท งั้นชาวลัคนาราศีมังกรแหมพฤษภานี้สงสัยจะดีแล้วนะนะเตรียมเตรียมปากกาเลยครับคนขอลายเซ็นนะมังกรนะถือว่าดีอ่ะแล้วปุตตะนะความหมายอีกภพหนึ่งของดาวศุกร์คือปุตตะปุตตะก็แปลว่า ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆความสนุกสนานความบันเทิงเริงใจความรื่นรมและดาวศุกร์เป็นดาวอะไรกิเลสของสวยของงาม เนี่ย ทิศทางมันไปในทิศทางเดียวกันงาน นะเข้าสู่ภพชื่อเสียง สิ่งใหม่ๆเข้าสู่ภพชื่อเสียงแล้วลักษณะก็ธรรมชาติของดาวนิสัยของดาวก็คือดาวพระศุกร์ สวยงามศิลปะ อ่าท่านที่ลัคนาราศีมังกรท่านเป็นคนที่มีความรู้ดี นะ จังหวะเอ่อได้แบบได้ออกสื่อได้อะไรพูดจามีคนรักมีคนนะคือพูดน่าฟังอ่ามีคนเขาเรียกว่าส่งเสริมสนับสนุนก็มีโอกาสที่มีชื่อเสียงได้นี่คือชาวลัคนาราศีมังกรนะดาวศุกร์ดาวพฤหัสดาวเกต พฤหัสศุกร์ก็สู้คู่ทรัพย์คู่โชคดาวเกตก็ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระตุ้นนะบุญกุศล นะถ้าอยากมีชื่อเสียงก็เนี่ยเสริมด้วยบุญ ใช่ไหมพฤหัสเป็นดาวบุญเกตคือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาววิญญาณ เข้ามาเสริมความสวยงามเสริมเรื่องของดาวศุกร์เรื่องของ ของภพกรรมะเกี่ยวกับการงานที่ทำ จะเจริญก้าวหน้า นะครับใช้ได้เลยมังกรโอเคไม่น่ามีปัญหานะสำหรับชาวมังกรดาวเจ้าเรือนลาภะก็อยู่ในภพกระดุมพระก็คือดาวอังคาร เนี่ยมีเกณฑ์ประกอบธุรกรรมทำธุรกิจหรือโชคลาภอะไรต่างๆนานายังไปได้สวยยังไปได้ดี ในเมื่อพูดถึงโชคลาภกันแล้วเราดูวันที่สองกันหน่อยสิ สองพฤษภานะวันวันที่สองนะวันที่หนึ่งเขาวันแรงงานนะครับวันที่สองพฤษภา แถมท้ายวันจันทร์ บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีดาวเสาร์ดาวอะไรอ่ะดาวประจำตัวเป็นเกษตราธิบดีนี่ไม่ธรรมดาซะแล้วชาวมาราศีมังกรนะ อ่ะ วันจันทร์จันทร์เป็นไงอ่ะ จันทร์อยู่ภพที่ห้า เป็นมหาอุดใช้ได้ครับ เป็นสองเป็นสามเป็นห้าก็ควรทายจะได้เป็นนายศักดินาสักถึงพันเนี่ยพระจันทร์เดินเข้าสู่ภพที่ห้าของดวงชะตาอยู่ในราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นมหาอุดแล้วพระจันทร์อยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์อะไรอ่ะศุกร์ก็เป็นมหาอุดเนี่ยอยู่คู่กันฉะนั้นแหมอย่าหาว่าให้แบบ เยอะแยะไปหมดนะชุดเนี้ยทั้งชุด หก ห้า เก้า คือเราดูจากวันไงวันจันทร์แล้วพระจันทร์เป็นมหาอุดดาวเสาร์เป็นสีใช่ไหมดาวเสาร์คือดาวประจำตัวถามว่าถึงเสาร์ถึงจันทร์ไหมถึงถึงด้วยมุมธาตุมังกรธาตุดินพฤษภธาตุดินใช่ไหมกันธาตุดินเนี่ย เขาเรียกว่ามันมีประตูลัดถึงกันเขาเรียกว่าร่วมธาตุนะครับงั้นจันทร์กับเสาร์เนี่ยถึงกันก็เป็นคู่หนึ่งที่สวยมาก นะครับ อีกที่เหลือเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นดาวดีในดวงชะตาเห็นไหม พฤหัสเกตศุกร์ เก้าห้าหก หกห้าเก้า ห้าหกเก้าเอาจับคู่สลับกันไปสลับกันมาเดี๋ยวมันต้องมีโชคมาบ้างเพราะอะไรดาวลาภะคือดาวอังคารมาอยู่ในเรือนการเงินโชคลาภได้มา รูปแบบเป็นเงินเป็นทองเพราะ อังคารเข้าบ้านราหูราหูเข้าบ้านอังคารสลับเรือนเกษตรอีกเนี่ย มีจังหวะที่ดี มีโชคไหมมีครับดูจากวันแล้วก็ใช้ได้วันจันทร์พระจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนศุกร์ศุกร์เป็นมหาอุดเนี่ยมันก็เลยเชื่อมโยงไปถึงชุดนี้นะ ใช้ได้ครับนะมีโชคก็ลุ้นได้แต่ก็เอาพอสนุกสนานพอประมาณเปิดประตูดวงนะไม่ใช่โอ้โหลงทุนทุ่มทุนสร้างดักมันทุกทางนะเดี๋ยวมันลอดช่องนะระวังฉะนั้นเอาแบบลุ้นๆวัดไปเลยเนี่ยเป็นลักษณะนี้ เอาแค่นี้แหละนะเปิดประตูดวงไว้เฉยเผื่อมีก็เรียกว่าลงทุนน้อยให้มันได้เยอะๆนะอย่าไปลงทุนเยอะ เพราะถ้าพลาดพลาดยาวนะครับก็ประมาณนี้ลัคนาราศีมังกรนะ หายเบื่อหายเซ็งเอาง่ายๆเลิกนะรู้เข้าใจว่ามันเซ็งๆเบื่อๆอะไรนิดอะไรหน่อยก็ เออมีเรื่องวุ่นวายเข้ามากวนใจแล้วก็ คิดถึงเรื่องเก่าๆเนี่ยจะคิดตลอดคิดทุกวันเดี๋ยวมาละอยู่ๆนั่งไม่ไม่รู้ทำอะไรอยู่ๆลอยกันมาเลยเรื่องราวเก่าๆลอยมาเลยนะ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ เอาเรียกว่ามันเป็นเทวดาสังหรณ์เหตุอะดาวพระเกตมาอยู่อย่างเงี้ยเข้าใจไหมดาวพระเกตมาอยู่ดาวพฤหัสมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฉะนั้น ก็ไม่เป็นไร นะอันไหนเป็นประโยชน์ เก็บเอามา ข้อดีก็เป็นกำลังใจข้อเสียก็ทบทวนความผิดพลาด นะและเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองรอไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะรอไปเนี่ยครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวมันก็ต้องมีอะไรที่มันดีๆเด็ดๆมาแล้วแหละนะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรคลิปนี้ประมาณนี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านสองพฤษภาเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ